สวัสดีครับ โปรแกรมส่ง sms Webcast นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลด และติดตั้งและใช้งานเบื้องต้นนะครับ เข้ามาหน้าเว็บแล้วจะเจอดาวน์โหลด เอ พี เค กับดาวน์โหลดเดสก์ท็อปนะครับ เราจะมาดาวน์โหลดเดสก์ท็อปก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วทำการติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมจะเด้งขึ้นมาให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เราก็ใช้แอปในมือถือสแกนได้เลยนะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วหน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็มาเพิ่มเบอร์นะครับ กรอก ถ้าลูกค้าต้องการกรอกทีละเบอร์นะครับ ครับ กรอกแล้วก็ลบได้เหมือนกันนะครับ หากลูกค้าท่านใดต้องการส่ง จำนวนเบอร์มากๆนะครับ ให้เราทำเป็นไฟล์เบอร์แล้วก็ลากใส่โปรแกรมได้เลยนะครับ แล้วก็กดอ่านเบอร์โทรศัพท์จากไฟล์ได้เลยครับ ไม่จำกัดเบอร์นะครับ ใส่จำนวนหลายๆพันก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถัดไปนะครับ เรามาเลือกเวลาส่งนะครับ ผมแนะนำเป็น สอง วินาทีถึง สาม วินาทีนะครับ ขั้นแรก สอง วินาทีก่อนนะครับ แต่ถ้าในมือถือนะครับ มันขึ้นเตือนว่าให้กดอนุญาตส่ง sms นะครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็น สาม วินาทีนะครับ ถัดไปนะครับ เราก็มากรอกข้อความ หรือคอนเทนต์กับลิงก์นะครับ ผมแนะนำไม่เกิน เจ็ดสิบ ตัวอักษรนะครับ นี่นะครับ เวลาเรากรอกจำนวนตัวอักษรมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมแนะนำไม่ควร เกิน เจ็ดสิบ ตัวอักษรนะครับ ครับ พอกรอกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ แอท ห้าสองสอง อาร์ แอล บี คิว โอ ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ